สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พาน้องไคโตะมาเที่ยวนะคะ ไปยางยางแลนแลน ฝั่งนู้นนะคะ เขาจะตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟมาลูกมา ป้าป่าป้าป่าตกอะไรอ่ะโอ้ยเด้ ที่ดูน้องหมานะคะ น้องหมาแต่ว่าไม่อยากให้ไคโตะไปดู <laughs> ย่านขนมันติดน้องไคโตะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่น ป้าป้า เปิดหูเปิดตาพี่น้องค่ะ ไปแล้วน้องไคโตะกับป้าป่า สงสัยสิไปขี่ชิงช้าสวรรค์ คนมาเยอะนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด อากาศดีด้วย พรุ่งนี้ฝนตก
ん
これやんないの。
やってない。
やめたの。
うん。
อันนี้เขาก็จะบอกสถานที่เที่ยวต่างๆนะคะ
回数券は次回も使えるだって。一冊1500円。
นี่มีนั่งเป็ดด้วย มี
あれは観覧車06。
อะไรนะ นั่งชิงช้าสวรรค์ดูดอกไม้
一周500円だ。
นี้
3歳まで無料。
ตั้งใจมาเด็ดมูเดียว ตีกอล์ฟก็มี อันนี้บ้านต้นไม้
一日乗り放題なんか全く一緒なんだね。
มาค่ะ มาขึ้นชิงช้าสวรรค์กันนะคะ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ข้างบนแล้วนะคะ อยู่บนชิงช้าสวรรค์ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดูป๊าป๊าสิกลัวความสูง <laughs> มองซ้ายแลขวาบางหน่องไข่โตซอง ซองหน้าต่างคุรุมาไนไข่โตคุรุมาไน
そう、もうお蕎麦屋ね。
これ終わったんじゃないね、パパ。花終わったね。
うん。ここイルミネーションがすごいんだよ。
ช่วงหน้านี้นะคะ ดอกไม้หน้าหนาวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ
から入れないね。
ถ้ามาช่วงหน้าร้อนดอกไม้คงเต็มบรรยากาศคงสวยงามมากเลยนะคะ ดูน้องไคโตะแบบ <laughs> มองมากๆเลย あるじゃん。
เนรุ ขึ้นมามุมสูงแล้วนะคะ บรรยากาศข้างบน
子供動物園。
แต่ก่อนตรงนั้นนะคะจะเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลย ตอนนี้มันหมดหน้าดอกไม้แล้วนะคะ เหลือแต่แปลง
あ、その辺にお土産だ。
ถ้ามีดอกไม้คงสวยงามมากๆเลยนะคะ
お、怖い。
<laughs> ป๊าป๊านั่งชิงช้าเป็นครั้งที่สองนะคะ ในชีวิต
うわ、怖い。
63 ปี
怖いだよ。
ป้าป่าบอกว่าย่านย่าน
高いとこ好きじゃないだよ。
น่ากลัวน่ากลัว ป๊าป๊ากลัวความสูง น้องไคโตะไม่กลัวเหรอลูก ไคโตะไม่กลัวเลยครับ僕怖くないだよパパ。パパ見て。 <laughs> มายืน action story อยู่น้องไคโตะ เอ้ยยืนเป็นพระเอก MV อยู่ นี่ ดูมุมสูงนะคะ ดูเลยไหนเนาะ ดูดิ โอ้あれダイノサウルスもあるね。
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루
はいよ。
생의 포커스가 지금에 맞춰진 것
いいですよ。
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리
ไคโตะ乗る
오늘은 또
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยน้องไคโตะ เด็กๆก็มาปีนป่าย น้องไคโตะอยากเคียมประมาณ ป้าป้า 乗りたいだって。ไคโตะ待ってて。ちょっと待っててね。
봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아.
พาน้องไคโตะมา นั่งรถโทมัสึนะคะ ดีใจหลายเพิ่นได้นั่งรถขับรถซั้นแหล้ว
모 든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날
สองพ่อลูกนั่งเติมพลัง <laughs> นั่งพักเมื่อยครับ อะล่ะ <laughs> มันหล่นนะลูกไม่เป็นไรลูก ถ้าเป็นนายเด็กใครต่อダメよ。うん、ママぽいね。ね。เบย คือมันนั่งกินป๊อปคอร์น <laughs> 食べていいよ。อร่อยไหมลูก ไข่โตโอชิ
우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔만 걱 정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던
ถ้ามาตอนกลางคืนนะคะ เขาก็จะเปิดไฟสวยงามนะคะ ตรงนี้
손을 잡아줘 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 널 끌어안을게.
โอ้ ดูน้องไคโตะอยู่นู่น น้องไคโตะไปเบิงไดโนเสาร์เกียวมีนายเนาะ
잘 맞아서 가끔만
โอ้ยเต้รู้เลยเหรอไคโตะ
이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지
พาน้องไคโตะมาเบิงไดโนเสาร์ซากุระมาป่าซากุระน่ะเนาะそれ梅じゃないซากุระでしょซากุระกำลังจะบาน แต่ก็ยังไม่บานดีเท่าไหร่ ไปไข่โตทัดแต่ไข่โตริเตทัดเต
모닝콜 넌 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에
น้องไข่โตยาน <laughs> ไข่โตกลัวเหรอลูก
따뜻한 모닝커피의
เอาล่ะโอ้ยเต้รู้แล้วไข่โต
하게 만드는
どこから見るんですか？そうです。ここですか？
오늘은 또
ไคโต運転やりたいじゃない。
너를 바라만 보고 있어도 좋아.
<laughs> どうする？
아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아.
กลางคืนน่าจะสวยงามมากๆเลยนะคะ
우린 너무 완벽 하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.
อืม
네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까?